ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
อืม
เป็นไง
ไม่แน่น
พามาดูบ้านใหม่
ซื้อแล้วเหรอ
บ้าน นะจะซื้อปะล่ะจะซื้อปะล่ะนี่
買いましたか
อืม
พกตังค์มาเยอะนะ
เหรอดูหน่อยดิ
อุ้ยขอบ้างสิ
นี่มีเท่าไหร่
ขอบ้างสิขอบ้างสิ
40 บาท
นี่ไงนี่ไงมี22ใบอะคนละ 20
อุ้ย เอาเก็บไว้ก่อนดีกว่าไหม
ขอหน่อย
อันนี้คือวันนี้คือพามาดูบ้าน
อืม
ที่ใกล้กรุงเทพเป็นบ้านแบบบ้านสไตล์ญี่ปุ่นเงี้ย
そうなの？
บ้านสไตล์ญี่ปุ่นก็เลยพาแม่มาดูด้วยว่าแบบแม่เขาอยากดูบ้านญี่ปุ่นไงเพราะเขาอยู่บ้านไทยมาตลอด
ใช่ยายกะคิดถึงบ้านใช่ไหม
คิดถึงมาก
เอองั้นก็มาดูเลยจะได้อยู่ด้วยกัน
ไปเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนก็ได้ว่าเป็นไง
ไหนเข้าไปดูสิ
かわいい。
เป็นไง
なんか日本の家みたい、本当に。
คือจะบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการใหม่นะทุกคนก็คือเป็นโครงการใหม่ที่เพิ่งตั้งมาแล้วก็อยู่ใกล้กรุงเทพอยู่ใกล้ติดกับถนนพระราม2นะ
うーん、じゃあ便利じゃん。
แล้วโครงการนี้ตั้งอยู่ไหนแม่รู้ทาง
ก็เหมือนกับว่าลงพระรามสองมาใช่ไหมแล้วก็ข้ามสะพานท่าจีนมาแล้วก็มันจะเลย ปั๊มปตทอะ
ปตทใหญ่ๆใช่ป่ะที่มีแม็กมีอะไรฮะ
ใหญ่ๆอ่ะใช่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 ที่มีแม็กอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มันก็จะอยู่ติดกันเลย
คือตรงนี้มันเป็นศูนย์กลางนี้นะแบบว่าจะเข้าเมืองมหาชัยจะเข้ากรุงเทพหรือว่าจะไป
ใช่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 แต่ว่าอันนี้
ใต้ก็คืออยู่เส้นนี้เลย
ちょうど、
อยู่ริมถนนเลยแล้วก็เลี้ยวเลย
อ๋อ
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวดูตรงนี้ดีกว่า นี่
อุ้ยนั่งโซฟาได้ไหม
ตรงนี้คือ <laughs> มีแบบนี้นะแบบที่เขา
นั่นนี้
เออ
ทำแบบว่าเหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะ
そうそう。
อันนี้
โอ้ยนั่งสบายจัง
นั่งโซฟาเฮ้ยญี่ปุ่นเขาต้องนั่งพื้น
เอาไม่ได้แม่ขาไม่ดี <laughs> นั่งแล้วเดี๋ยวลุกไม่ขึ้น
นั่งพื้น อ่ะ
なんか、アパートの時みたい。
อ๋อนะเหมือนอยู่ตอนอพาร์ตเมนต์ที่ญี่ปุ่นเนี่ย
じゃないใช่
ต้องบอกว่าทุกคนตอนที่อยู่ญี่ปุ่นนะส่วนมากเขาจะนั่งพื้นกัน
うん。
เพราะว่าเหมือนแบบมันจะมีแบบว่าโต๊ะอุ่นขาอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ใช่
แล้วแบบเรายืดขาไปสบายเลยนะ
สบายสบาย
อ๋อแต่ตอนนี้เราไม่โต๊ะอุ่นขาเราเป็นโต๊ะเย็นขา เพราะว่าตอนนี้
เปิดแอร์
อากาศเมืองไทยมันร้อนไงเออก็กลายเป็นโต๊ะคูล
ร้อน
เอ้ยแต่นั่งสบายนะเนี่ยรู้สึกว่าเอออยู่สบาย
เข้ามาเนี่ยครั้งแรกเนี่ยมาดูเนี่ยคือมันแตกต่างกันใช่ไหม
あ私が思うのはやっぱり床が違う。
อ๋อ
日本はやっぱり寒いから木のね、感じじゃん。
อ่า
冬は寒いからさ。
อ่า
でもタイは暑いからこの冷たい床でしょ。あとはこのドアも違うじゃん。
อ๋อเหมือนกับว่าบ้านเขาหนาว
เดินเลื่อน
ใช่
เขาก็เลยคิดว่าพื้นอ่ะของเราอ่ะแต่เราต้องใช้พื้นนี้เพราะว่ามันเย็น
うん。
ใช่ไหมแต่พื้นเขาเป็นเสื่อมันก็จะอุ่นหรือเปล่า
私ここもなんかオープンでいいよね。こう日本はさ、こう隠したがるじゃん。
เขาต้องปิดอ๋อ
だよね。
เออใช่ใช่ใช่เพราะว่าสังเกตว่าเวลาไปญี่ปุ่นมันจะมิดชิดอะเหมือนกับว่าเขาคงอุ่นอยู่ข้างในอะไรเงี้ย
うん。ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว
เดี๋ยวลองดูสิ
ไปดูต่อเพราะว่าวันนี้จะพาแม่มาดูว่าเนี่ยบ้านไทยกับบ้านญี่ปุ่นน่ะมันมีข้อดีข้อเสียกันยังไงนะกันนะ
ああ、そうだね。
นี่ดูโต๊ะก่อนก็ได้นะ
อ่ะงั้นเราก็นั่งเลย
อันนี้เขาจัดแบบว่าเป็นแบบว่าเซตจานญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่
ああ、本当だ。
เนี่ย อันนี้เป็นแบบว่าเซตแบบญี่ปุ่นเลยแค่อย่างเงี้ย
ใช่
แล้วแม่ว่าพิธีแบบอย่างเงี้ยเราจัดจานแบบเนี้ยเมืองไทยมัน
ชอบไหม
ต่างกับญี่ปุ่นเยอะไหม
ก็ไม่รู้สิก็เหมือน
เมืองไทยเขาก็จัดจานยังไงถ้าสมมติ
เมืองไทยเหรอก็จะจัดคล้ายๆอย่างนี้แหละแต่เพียงแต่ว่าเมืองไทยอ่ะอาจจะไม่มีตะเกียบ
อ๋อ
ไม่ค่อยได้ใช้ตะเกียบเท่าไหร่เท่านอกจากว่าไม่รู้ว่าคนไทยกินก๋วยเตี๋ยวเขาก็จะใช้ตะเกียบใช่ป่ะ
ああ、そういうことか。
เออแต่ว่าคนญี่ปุ่นอ่ะเขากินข้าวเขาใช้ตะเกียบ
อืม
ใช
อืม่
เออคนไทยเขาก็จะใช้ช้อนไง
อื
เออเพราะฉะนั้นบนโต๊ะส่วนมากจะไม่ค่อยมีตะเกียบ
ม อื
ไม่รู้ญี่ปุ่นมีไหม
ม มีแน่นอนแต่ว่าช้อนกับส้อมไม่มี
ใช่ไหม อ่าไม่มีเห็นไหมไม่เหมือนเราเพราะว่าบางที
ช้อนกับส้อมไม่มีใช่ไหม
เออ
เรากินข้าวเราใช้ช้อนไง
อืม
ใช่เพราะว่าตอนที่ไปอยู่ญี่ปุ่นมาก็คือแทบไม่ใช้ช้อนเลยขนาด
เออ
ใช่ไหม
ซุปก็ต้องใช้ยกอย่างเงี้ยเอานะ
そうそうそう。例えば、どれだ
อืม
これでこのままクッて。
เออ
อืม
คือพอมาดูโครงการบ้านอย่างเงี้ยแล้วเราเข้ามาครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเฟอร์นิเจอร์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะมันมาวางแล้วมันเข้ากับที่นี่นะ
そうだね。
ใช่ป่ะแล้วเรารู้สึกแบบเนี่ยบ้านตัวอย่างคือมันเป็นอารมณ์แบบว่าเหมือนญี่ปุ่นจริงๆอะไรเงี้ย
うん。
ไปเดินดูห้องครัวกันดีกว่าไป
เราไปดูดีกว่า
ห้องครัว
お、
อ่ะ
次はどこだ？
ต่อไปน่าจะเป็นห้องครัวนะ
おお、キッチンいいね。
เออห้องครัวเขาน่ารักดี
คือ 私อยากได้แบบนี้
อ๋ออยากได้แบบนี้เหรอ
ใช่
คือไอ้กะชอบทำข้าวไอ้อาหารไทยอาหารอะไรเงี้ย
うん。これで、例えばオーブンとかあったらさ、
เออ
パンとかさ、
อ๋อ
作ったり。
ใช่เพราะว่าตอนเนี้ยบ้านเราอ่ะพูดตรงๆว่าครัวเรามันแบบยังไม่ support ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะเรียกว่าเก่าเลย
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่า modern อ่ะเหมือนสไตล์ modern ก็เป็นครัวในบ้านเขาเรียกครัวในแต่บ้านเราเหมือนครัวนอกคนไทยตามสไตล์ไทยอ่ะเขาก็จะแบบไม่มีที่ดูดเนี่ยไม่มีที่ดูดควันไม่มีอะไรเพราะเวลาเราผัดอะไรมันก็ลอยออกไปเขาเรียกว่า
อ๋อ
แต่อันนี้เหมือนญี่ปุ่นนะเพราะว่าญี่ปุ่น
ครัวนอก
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เขาจะเป็นครัวไหนฮะ
ใช่ใช่
เพราะว่าญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยมีพื้นที่ไง
อ๋อ
めちゃくちゃいいじゃん。
อันนี้
แต่ว่าเออน่ารัก
คือสิ่งที่เอกอยากได้ที่สุดในบ้านคือครัวใช่ไหม
ใช่
<laughs> เพราะว่าจะได้ชอบเห็นทำขนมปังทำเค้กทำอะไรอย่างเงี้ย
なんか、ここは私の時間みたいな感じ。
อ๋อ ต้องบอกทุกคนว่าเนี่ยตอนที่เอกอยู่บ้านอย่างเงี้ยเอกเขาแบบว่าบ่นว่าอยากได้ครัวใหม่อยากได้ครัวใหม่อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าจะ
なんか、
renovate ที่บ้านเรายังไงดีอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเราได้แบบนี้มาเลยก็คงแบบโอ้โห
อืม โอ้ชอบ
ยอดอะไรเงี้ยนะ
อืม っていうかさ、タイの面白いところはさ、1階にもシャワーがあって2階にも絶対シャワーあるでしょ。
เออทำไมอ่ะ
日本ってあんまりそうじゃないんだよね。
อ๋อคืออ๋อความแตกต่างใช่ไหมคือญี่ปุ่นเขาจะแบบชั้นแรกก็คือ
ใช่ไหม うん。
ไม่มีที่อาบน้ำเนี่ย
そうそうそうそ
จะเป็นแบบว่าที่แบบห้องน้ำหรือว่าเป็นที่ล้างมืออย่างเดียวเนาะ
う。うんうんうん。
เออแต่ว่าถ้าไทยเขาจะแบบปิด
ね。
ให้อาบน้ำได้ทุกที่
うー
เออแต่ว่าญี่ปุ่นเขาจะไม่ค่อยมีนะครับทุกคนเขาจะมีแบบแค่ชั้นข้างบนหรือว่า
ん。ไม่มีอ่ะ อืม
อะไรอย่างงี้เนาะ
そうそうそう。
แต่คนไทยบางทีอาบน้ำพร้อมกันไง
ああ、そっか。
เออบาง คนเข้าห้องใช่ใช่บางคนเขาก็
暑いから。
ไทยอาบน้ำพร้อมกัน
ไม่ใช่อาบน้ำพร้อมกันหมายความว่า
ไม่มีอ่ะ
เวลาจะ
มั่วแล้ว
เวลาจะอาบน้ำเนี้ยบางคนเขาก็ขี้เกียจรอไงเออเขา
อ๋อ
อืม
ก็อาบข้างล่าง
หมายถึงว่า
あ、
อาบพร้อมกัน
ใช่ใช่
ใช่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 
อะไรเนี่ยอาบน้ำพร้อมกันจะเป็นไปได้ยังไง
一緒にอาบน้ำ
ไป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 
ไม่ใช่ออนเซ็นนะ
แต่ญี่ปุ่นนะอาบพร้อมกันนะ
ใช่เออถ้าอันเนี้ยอ่านว่าอะไรเหรอ
อะไร
อันนี้
อันนี้เหรออ่านว่า GU
เฮ้ยさっき言ったからだろ。
<laughs>
เฮ้ยบันไดเหมือนญี่ปุ่นเนาะ
อะไรโอ้เออว่ะ
เออ
เนาะ
เหมือนบ้านอากาศเลยป่ะบันไดอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่บันไดเหมือนบ้านอายากะเลย
เฮ้ย เฮ้ย やばこんな風になってたんだ。
เออใช่ใช่
เออ
え
บันไดเหมือนบ้านอายากะ
เนาะ
เออใช่ใช่
じゃあどこから見ようか。
อืม
อ๋อ
こっちから見よう。
อุ้ยโอ้โหเออเออ น่านั่งอ่ะ
โอ้ เฮ้ยนี่มันห้องสำหรับวันอาทิตย์เลยนี่หว่า
ทำไมเอาไว้เล่นเกมเหรอ
เออเขาออกแบบว่าเป็นแบบห้องเกมเมอร์อะไรเงี้ย
ここは見ないでください。
เวอร์ไปแล้ว
เฮ้ยดีว่ะเนี่ย
ไม่ให้ดีกว่า
เปลี่ยน คือทุกคนดูดิเราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะเฮ้ยดีว่ะเนี่ย
ดีไหมอันนี้
お
คือกลางคืนอ่ะอุ้ยมีเปลี่ยนสีได้ด้วย
เฮ้ย ดูดิเพดานเปลี่ยนสีได้ด้วยอ่ะ
え、すごい。
อืม
รู้เปล่าว่าห้องเล่นเกมนี่เป็นความฝันของเด็กผู้ชายเลยนะ
ああ、そうだね。今すごいよね、みんな。
เออเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าเด็กเดี๋ยวนี้นะเขาทำเล่นเกมเป็นอาชีพกันแล้วไงเขาก็ต้องมีห้องที่แบบว่าคอยถ่ายวิดีโอคอย
うーん。
stream อย่างเงี้ย
うんうんうん。
แล้วก็รู้ไหมครับว่าเด็กสมัยนี้นะเขาแบบเล่นเกม stream เกมได้เงินเดือนละเป็นแสนนะครับ
เยอะนะ
เฮ้ย เฮ้ยห้องนี้ดูแบบเหมือนไอ้นี่เลยอะเหมือน
อันนี้ห้องนอนเล็กหรือห้องนอนใหญ่
อันนี้ห้องนอนเล็ก
ห้องนอนเล็ก ห้องนอนเล็กเหรอ
เหมือนเดียวกันน่ะ
เออ
ดูดิ
อืม
เหมือนสปาเลยเนอะเหมือนห้องสปาแบบนอน
อืมอืมใช่ใช่
relax ได้อะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเราจะซื้อบ้านแบบเนี้ยคือที่โครงการเนี่ยเขามีรับออกแบบให้ด้วยนะ
อืม
เออโครงการเนี่ยทุกคนถ้าสมมติว่าจะซื้อบ้านโครงการนี้ใช่ป่ะเขาอ่ะจะสามารถเราสามารถที่จะแบบให้เขาอ่ะมาออกแบบให้เราได้
อ๋อ いいね。
เออใช่ ดีแบบออกแบบแบบญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เราเนอะ
うーん。
อืม ดีดีเหมือนกัน
だってもしさ、日本でそういう風にさ、こういう風にしてくださいって言ったらさ、
อืม
めっちゃ高いよ。
แพงใช่ป่ะ
うん。
แต่งห้องแต่งห้องก่อนเนี่ยไอ้ห้องในห้องหนึ่งเนี่ย
แพงห้องเหรอ ええ
ให้ renovate แบบ renovate ใหม่เออ
リノベート500万はかかるかな。
เฮ้ย
だってこういうのさ、変えたりとかさ。
5 ล้านเยน
จริง
จริงเหรอห้องเดียวเนี่ยนะ
เออ だってこれだって大きいよ。狭くないよ、日本で考えたら。
โห
อ๋อหมายถึงว่าห้องขนาดนี้สำหรับญี่ปุ่นนี่ใหญ่แล้วเหรอ
ถ้า ห้องขนาดนี้ ใหญ่เหรอ
ใช่ ใหญ่นะ
เหรอ
だってさ、私の家さ、もしジャンプしたらこれ天井届くじゃん。
อ๋อหมายถึงว่าหลังคาสูง
อ๋อ คือ
ศูนย์
ไม่คือถ้าเป็นญี่ปุ่นมันจะเตี้ย
อ่าอ่าอ่า
เตี้ยเออ
เขาบอกว่าแค่ยืนแค่นี้ก็แตะได้แล้ว คือ
อ๋อ
บ้านไทยอะครับบ้านไทยเนี่ยเป็นบ้านที่ใหญ่มากนะจริง
ใหญ่จริงนะ
ญี่ปุ่นเนี่ยพื้นที่ประชากรเขาเยอะอะทุกคนแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนต้องเหมือนเบียดกันอยู่อะฮะยิ่งอยู่ในเมืองยิ่งใกล้เมืองก็ยิ่งเล็กลงไปใหญ่
เล็ก
ถ้าผมมาเคยไปอยู่โตเกียวแล้วโอ้โหเล็กมากนะ
โอ้ยターの部屋やばかったね。
อืม สุดยอดแล้วตอนนั้น
อืมแม่นอนสามคนก็นอนติดตู้เย็นเลย
うん。うん。
ไปสินี่ห้องใหญ่เลยใช่ไหม
โอ้โห
ว้าใหญ่เนอะ
โอ้ห้องนี้ใหญ่นะ
อันเนี้ยเป็นห้องเมน
อ๋
ห้องหลัก
เออห้องใหญ่ห้องใหญ่
อ
ห้องใหญ่มาก
ห้องใหญ่มากเลย
อุ้ยใหญ่อ่ะ
โอ้
อืม มีห้องใหญ่มาก
ที่แต่งหน้าอายกะ
ว้า อันนี้อยากได้
ดีป่ะ
ดี
เออ
ที่แต่งหน้าอายกะดูดิ
สวยสวย
โอ้โหชั้นเท่าน่ารักอะ
ไอ้ยซื้อให้หน่อยสิบ้านนี้
ซื้อบ้านนี้เลยเหรอ
อืม
ก็มีอยู่20ไง <laughs> มีอยู่20นี่ไงในกระเป๋าดูดูดูก่อน
โอ้ จะตายก่อนนะต้า
ผมมีแค่นี้จริงๆ
แหมทำเป็นถ่อมตัวนะ
เอาไม่มีจริงเนี่ยทุกวันนี้ผมยังต้องขอแม่อยู่เลยครับ
ไม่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  อ้าวอ้าวพูดอย่างนั้นไปดีกว่า
<laughs>
ไปดีกว่า
แต่ดีนะ โอ้ยทุกคนดูดิอันนี้เขาเรียกว่าเก๊ะแบบ
ดี
soft close นี่
เออแต่ห้องกว้างนะห้องกว้างจังเลยอ่ะ
ห้องกว้างมาก
นี่นะนี่
สีสวยเนาะ
นี่อายากาศถ้าเกิดว่าเป็นที่ญี่ปุ่นนะตารางเมตร
130ตารางเมตร
ใช่ไหม130ตารางเมตรเนี่ยพื้นที่ใช้สอยนะประมาณถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยเท่าที่กับหนึ่งชั้นสองชั้นน่ะหลังขนาดเนี้ย
แบบเนี้ยนะ
ประมาณเท่าไหร่
คือเคยไปผมมาเคยไปถ่ายบ้านที่ญี่ปุ่นถ่ายราคาบ้าน
เออเออเออ
ไปดูว่าบ้านเนี่ยบ้านประมาณนี้เลยนะอาจจะเล็กกว่านี้ด้วยซ้ำนิดนึงนะ
เล็กเล็กเล็ก
เล็กกว่านี้นิดนึงอ่ะราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ40ล้าน
อืม
แต่40ล้านเยนนะ
40 ล้าน
40
40 ล้านเยนเป็นเงินเท่าไหร่
40ล้านเยนเนี่ยประมาณ10กว่าล้าน12ล้าน
อุ้ย
12ล้านบาทนะครับที่จะซื้อบ้านหลังนี้ได้ที่ญี่ปุ่นนะ
ใช่
แล้วไม่ได้อยู่ในตัวเมืองด้วยนะ
ใช่
อยู่ชานเมืองนะ
อ๋อ12 ล้านนี่ ได้แต่เฉพาะบ้านอยู่ชานเมืองเหรอ
ใช่ไม่ใช่บ้านในโตเกียว
ใช่
แต่เขาก็ไม่มี
อย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรให้เลยใช่ไหมเขาก็
ไม่มีอะไรให้เลยเอาให้อย่างนั้น
ไม่มี
เหรอ
ไปเลยให้แค่
แบบ
ผมว่า
หนึ่งห้อง
ผมว่าดีนะแบบดีนะครับใครที่เป็นคนไทยอ่ะคือเราแบบในช่วงเนี้ยเราได้ทั้งบ้านใหญ่และราคาที่ดี
ใช่
แล้วพูดตรงๆว่าบ้านนี้นะครับราคานะไม่ถึง3 ล้าน
อ๋อ
ไม่ถึง3 ล้านบาท
หลังเนี้ยเหรอ
จริงเหรอ
ใช่ ไม่ถึง3 ล้านบาท
2 ล้านกว่าบาทเอง
2 ล้านกว่าบาท
ฟังก์ชันเขาก็ครบเลยนะ
2 ล้านกว่าบาทก็ได้บ้านขนาดนี้เหรอ
ใช่ ได้บ้านขนาดนี้
ใช่ได้หนึ่งห้องสองห้องนอนหนึ่งห้องนั่งเล่นแต่จะทำเป็นห้องนอนก็ได้นะ
อืม
สองห้องน้ำ
เออได้ได้ได้
สองห้องน้ำข้างล่างครัวอีกสวนอีกนะ
ข้างล่างอีก เอาทั้งหมดที่เนี่ยมีทั้งหมดอ่ะ28ตารางวา
อ่า
แต่พื้นที่ใช้สอยเนี่ยคือ130ตารางเมตรเรียกว่าจอดรถได้2คัน
ที่
อืม
ใช่ไหมแล้วแถมมีสวนให้ปลูกต้นไม้ได้อีกอะไรเงี้ย2 ล้านกว่าบาท
อันนี้เดี๋ยวพาไปดูสวนสวนตอนนี้เมื่อกี้ไม่ได้สังเกตกันเลยว่ามีสวนนะ
เห็นแล้วล่ะแต่ก็ยังไม่ได้เดินเข้าไปดู
อ๋อ
そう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 、それよりこの中のが見たかったから。
ยากะไม่เห็นเหรอ ยากะไม่เห็นเหรอ
変変。
อ่ะโดโซใส่รองเท้าโดโซ
どうぞ。
โอเคโอ้ใจดีจังเลย
ใจดีดีออกกล้องก็ใจดีหน่อย
thank you อ๋อ
โอ้โห
โอ้ยพูดความจริงนะเนี่ย ถ้าคนแบบว่าอยากจะให้ฮวงจุ้ยดีหน่อยอะนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยก็มีน้ำตกมีอะไรก็ได้มี
อ๋อมีบ่อปลา มีอะไรเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงปลาได้
あ
เออ
เลี้ยงปลาได้แล้วก็
ーあ、何でもできるよね。
ใช่บางทีหรือว่าอาจจะไม่ได้อยากอยู่ outdoor มาก ก็เติมหลังคาไปหน่อยถ้าหลังคาทึบอะมันจะดูคับแคบใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแบบหลังคาโปร่งขึ้นมาเงี้ยต่อออกมามันก็เท่ากับฝนตกเราก็ยังนั่งตรงนี้ได้แต่ว่าต้นไม้มันก็ยังได้มีอากาศ
うん。
อ่าใช่ใช่
ธรรมชาติเข้ามาอะไรเงี้ยอันนี้แล้วแต่แบบคนที่มาอยู่อ่ะเออใช่แต่ว่ามีพื้นที่ให้อะโอเค
แล้วแต่คนชอบอืม แต่ว่าเขาเออถ้าแบบมาแต่งแบบญี่ปุ่นแบบเนี้ยก็คือเข้าเลยเข้าเลย
ใช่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 
เข้าเข้าค่ะ
แอร์ก็เข้า
ใช่
先ほど見たのが星の家で、こちらが空の家になります。土地はですね、35平方メートルになります。寝室が3部屋、2つの浴室、車は2台止めることができます。そしてですね、リビングエリアにダイニングエリア、キッチンエリアもそれぞれあります。ですので、近くに人を感じることができるので、家族の温かさを感じられる作りになっていました。空の家はですね、全体的に今流行っている無地のスタイルで、とても居心地がよく、インテリアも揃いやすいんじゃないかなと思います。明るい木の色味を使っているので、家の中も明るい雰囲気でいい色合いだなと感じました。
สรุปยังไงโครงการนี้อากาศคิดถึงญี่ปุ่นเลยปะ
คิดถึงมาก
ใช่เหรอ
เหมือนบ้านญี่ปุ่นจริงๆอ่ะ
เหมือนบ้านอายากาศเลยนะพูดถึงคล้ายๆนะ
เออแต่มันคล้ายๆบ้านในอากาศนะ
อืมแต่ว่า多分私の家より小さいと思うのね、この家は。だけど部屋もいっぱいあるし、中も狭く感じないじゃん。
เอาง่ายๆเลยนะที่เนี่ยสรุปเลยนะครับทุกคนที่นี่นะมี3ห้องนอน
อืม
2ห้องน้ำ1ห้องครัวแล้วก็1อะไรนะ living room
リビング
1 living room
แล้วก็
1สวน ใช่ไหม
จอดรถก็
สองที่จอดสองที่จอด
เออใช่
2 ที่จอดรถเอาจริงครบแล้ว
ครบยัง ครบแล้วใช่ไหม
ถือว่าโหราคาขนาดนี้ได้ขนาดนี้คุ้มนะ
โอ้ ตกใจอ่ะ
ตกใจปะ
อืม
ตกใจยังไง
แต่ว่าถ้าคนที่เขาอยากจะเข้ามาซื้อด้วยอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะแต่งแบบนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยที่นี่เขาก็จะมีแบบว่ารับอะไรนะรับจัดด้วยใช่ไหม
ใช่โครงการนี้เขารับจัด
รับตกแต่ง
ดีไซน์ให้ เขาเรียกว่า
interior เขา จะมี interior design ให้เรา
interior design
私สนใจ
โดโซ
โดโซ โดโซ โดโซ
โดโซ
あ、そうそうそう。
ซาโจซาโจโดโซ
โดโซ40 บาทโดโซ
これじゃご飯も食べられないよ。
โอเคงั้นก็นะครับแล้วมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ผมลืมพูดไปนะครับว่าที่นี่มีส่วนกลางคือฟิตเนส และสระว่ายน้ำที่โคตรใหญ่ ไปก่อนนะครับ